ฟังเรื่องราวของ พุทธเจ้าพระเจ้า500ชาติ ซึ่งเรื่อง จะเล่าเรื่องชาติก่อนของ นางจินจมานวิกา ซึ่งเป็นคนที่มา มารยาแกล้งพระเจ้ามาท้องพระเจ้าอะไรนะ ชาติก่อนของนางจินจมานวิกานะ ชาติก่อนโน้นของนางจินจมานวิกานี่ได้เป็น พระอัครมเหสีองค์ใหม่ของพระเจ้าพาราณสีนะ พระเจ้าพาราณสีก็ทรงหลงโปรดปรานมาก ถึงกับลั่นพระวาจาว่า ต้องการสิ่งใดจะให้ได้ทั้งนั้น ทีนี้นางจินจมานิกาก็จึงทูลว่าถ้าอย่างนั้น นับแต่วันนี้ไปขอพระองค์อย่าได้เหลียวแลหญิงอื่นเลย ท้าวเธอก็ตรัสห้ามแต่นางจินจมานิกาก็ไม่ฟัง ทูลขออยู่ร่ำไป จนได้อยู่มาคราวหนึ่ง เมื่อพระเจ้าพาราณสีจะไปปราบจลาจล ที่ชายแดน พระนางก็ขอตามเสด็จไปด้วย แต่ก็ไม่ทรงอนุญาต นางจินจมานิกาก็จึงทูลขอว่า ถ้าพระองค์เสด็จไปถึงไหน จงให้ราชบุรุษกลับมาส่งข่าวให้แก่หม่อมฉัน ทุกระยะทาง1 โยชน์ ไป พระเจ้าพาราณสีก็ทรงรับว่าได้ แล้วก็เสด็จไป สิ้นระยะทาง32 โยชน์ แล้วก็ส่งราชบุรุษกลับมากราบทูลถึง32 คน ตอนขากลับก็เหมือนกัน อีก32 คน ก็เป็น64 คน เมื่อคนใดนำข่าวมากราบทูล พระอัครมเหสีนั้นก็ให้เข้าไปกราบทูลในห้อง บรรทม แล้วก็ทรงเป็นชู้กับราชบุรุษคนนั้นทุกคนไป พอใกล้เวลา <coughs> ที่พระเจ้าพาราณสีจะเสด็จกลับวัง ราชครูหนุ่มก็ตกแต่งพระนคร ไว้รับเสด็จ แล้วก็เข้าเฝ้าพระมเหสี พอพระอัครมเหสีทรงเห็นก็ทรงนึกรักทันที แล้วก็ตรัสเรียกให้เข้าห้องบรรทม แต่ราชครูก็ไม่ยอมพระนางจึงว่าถ้าไม่ยอม ศีรษะของเจ้า ก็จะขาดเดี๋ยวนี้ ราชครูจึงทูลว่า จะขาดก็ช่าง ว่าแล้วก็ทูลลาออกไป ฝ่ายพระอัครมเหสี ก็แกล้งหยิกข่วนร่างกายให้เป็นรอยเล็บทั่วพระกาย และทำเป็นเหมือน ประชวรไข้เข้าบรรทมอยู่ในห้องบรรทม เมื่อราชครูหนุ่มออกจากวังไปเข้าไปเชิญเสด็จพระเจ้าพาราณสีเข้าพระนคร เมื่อถึง พระราชวัง ก็เสด็จขึ้น ปราสาท และตรัสถามถึงอัครมเหสี พวก สนมก็กราบทูลว่า ทรงประชวร จึงเสด็จไปเยี่ยมตรัสถามถึง3 ครั้งว่าเป็นอะไร พระอัครมเหสีก็ ไม่ทูลตอบเมื่อตรัสถามซ้ำอีกก็ให้ นางจิญจมาณวิกาพระมเหสีก็ให้ทอดพระเนตรรอยเล็บตามกาย แล้วทูลว่า หญิงอย่างหม่อมฉัน เมื่อพระองค์ยังมีพระชนอยู่ ก็ชื่อว่ายังมีสามี จึงตรัสถามว่าเหตุไรจึงทูลอย่างนี้ นาง มเหสีก็ทูลตอบว่าเหตุว่าราชครูหนุ่มของพระองค์เข้ามาตกแต่ง พระราชวังและก็มาปลุกปล้ำหม่อมฉัน เมื่อหม่อมฉันไม่ยอมก็หยิกข่วนทุบตีแล้วก็ออกไป เมื่อพระเจ้าพระราศีได้ทรงสดับอย่างนี้ ก็ประหนึ่งว่าอสรพิษถูกตีที่ขนดหาง ฉับพลันทันใดนั้น <coughs> ก็ได้ทรงเปล่งพระสุรเสียงดังก้องออกไปว่าเฮ้ย พวกเจ้าจงมาจับราชครูไปตัดศีรษะเดี๋ยวนี้ พวกราชครูจึงตูกันไปจับราชครู มัดมือไหล่หลัง จูงออกไปจากพระราชวังทันที เมื่อไปพ้นพระราชวัง ราชครูจึงว่าจงนำเรากลับไปเฝ้าก่อนเพราะบัญชีพระราชทรัพย์ที่เราทำไว้ฉบับหนึ่งไม่มีผู้รู้เห็น พวกราชบุรุษก็นำกลับไป เมื่อไปถึงที่เฝ้า พระเจ้าพระศรีจึงตรัสว่า เหตุไรราชครูจึงไม่นับถือเรา มาทำความชั่วร้ายอย่างนี้ ราชครูจึงกราบทูลขึ้นว่าข้าแต่มหาราช ข้าพระบาทเกิดในตระกูลที่มีศีลธรรมดี นับแต่รู้จักความมาไม่เคยฆ่าสัตว์ ไม่เคยลักทรัพย์ไม่เคยประพฤติผิดในกาม ไม่เคยกล่าวมุสาไม่ดื่มสุราเมรัยเลย ส่วนพระอัครมเหสีของพระองค์เป็นถึงพระราชินี ที่เคารพของคนทั่วประเทศ ยังลอบเป็นชู้กับราชบุรุษ64คน ที่นำข่าวมากราบทูล ถ้าไม่ทรงเชื่อขอได้โปรดให้ นำราชบุรุษทั้ง64คนมาซักถาม เมื่อพระเจ้าพระศรีได้ฟังก็ทรงสลดพระทัยยิ่งนัก รีบตรัสสั่งให้นำราชบุรุษทั้ง64คนนั้นมาซักถาม เมื่อได้ความจริงแล้วก็ให้ไปตามอัครมเหสีมา เมื่อพระอัครมเหสีไม่มีทางวิเศษได้ ก็ทูลรับว่าจริงจึงตรัสสั่งว่าเฮ้ยพวกเจ้าจงนำอีหญิงกาลีกับราชบุรุษ64คนไปฆ่าเสียเดี๋ยวนี้ ราชครูจึงตอบว่า พวกราชบุรุษ64คนนี้ ไม่มีโทษพระเจ้าค่ะจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้น จงนำไปฆ่าแต่อีกาลีผู้เดียว ปุโรหิตก็ทูลว่าไม่จำเป็นต้องฆ่าเพียงแต่ให้เนรเทศก็พอ พระเจ้าพระศรีก็ทรงอนุมัติตาม แล้วราชครูปุโรหิตจึงทูลเป็นสุภาษิตไว้ว่า ผู้ไม่ถูกผูกมัด เมื่อกล่าวขึ้นก็ไม่ถูกผูกมัด ส่วนผู้มีปัญญา ถึงถูกผูกมัดเมื่อกล่าวขึ้นก็หลุดพ้น กราบทูลอย่างนี้แล้วก็ทูลออกบวชเป็นฤาษี มาชาติสุดท้าย อัครมเหสีก็ได้มาเกิดเป็นนางจินจะมานิกา ราชครูก็ได้มาเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เรื่องนี้ชี้เห็นว่า ผู้กล่าวตู่ไม่จริงมักจะได้รับโทษ เห็นทันตา ซึ่งในยุคของพระเจ้านางจินจามณิกาก็ทำเป็น เล่ไปทำว่าเป็นท้องพระเจ้าแล้วก็เทวดาก็มากัดสายที่ ท้อง ไม้ที่ท้องให้ออกก็หล่นก็ความแตก ก็ธรณีก็สูบนางจินจามณิกาไป ก็เขาก็จะเป็นมาหลายๆชาติจะเป็นอย่างนี้เนาะ